ว้าวเกขาแล้ว wow ดับเบิ <manager> <the> <other> ้ลพลสเทอดเกล่ะี่เืเลยดับเบิลพสเกอันนี้ลยอเาอดื่มยาบดบคอเอเอรตอ้า กิย่ยลุยกิย่ยละไข่เติ้นบ้าเลยนะเกาเลีอ่ะเกาลี

Wah, balik kalau kue le, le buat khasan nanan blor. Le awak mesti kau kalau kue nanan Kau ada lighter ana. nagibana bana miba, kue saji sakar, le kue jodoh lah. Ini lor le, lor lor First blood.

ভালেই পক ভুট্টা

we 超了，挨我爸进了，七百三百。干嘛？你打的不打？看来我个爸。 Sosok, jikalau lagi Jawa, udah makan udah kalau lewat

เดี๋ยวเท่าเดี๋ยวเท่าเดี๋ยวไล่จเก็บเกี่ยดเดี๋ยวเขาวมาข้อควายว่าที่ยหนที่ใดจะเกี então, เย réussi, reicht, ๋ยงเออที่แถวบ้านดีอยวามน่ะชอระไอ้วนเ่ะาขัดติดลยอยาขอยวามน่ะขายเลยจ้าขายเลยเนี่ยขาวมันขายก็าย